ยังอยู่ที่ช่อง แปด อยู่นะคะสำหรับละครเรื่องนี้ค่ะเพิ่งเปิดกล้องไปได้เขาบอกว่าประมาณ
ค่ะ
แปด คิวค่ะ
อ๋อ
ผีตาโขน
โอ้โห
เขาบอกว่าผีตาโขนนี่มันเป็นประเพณี
ค่ะ
ตอนแรกๆเราก็คิดว่าอุ้ยฟังผีตาโขนเนี่ยมันเรื่องราวแบบผีมีผีตาโขนเหรอเขาบอกเป็นประเพณีการใส่หน้ากากแล้วก็คือจริงๆแล้วมันเป็นประเพณีจังหวัดเลยไหม
อืม ใช่ใช่จังหวัดเลย
ถ้าเกิดจำไม่ได้จังหวัดเลยแล้ว
เทศกาลผีตาโขน
อ่าแล้วเขาก็ไปรีเสิร์ชข้อมูลและคนเขียนบทนะคะเขาก็แบบว่าเดินทางไปถึงจังหวัดนั้นรวมถึงผู้กำกับแล้วก็ทีมงานค่ะไปถ่ายละครเรื่องนี้เขาบอกว่าห่างจากอายุจริงเขาประมาณสิบปี
อืม โอ้โห
เล่นเป็นหนุ่มวิศวะแล้วมันยากง่ายยังไงแล้วกลัวผีหรือเปล่าแล้วพกของไปกองหรือเปล่าเนี่ยอะยังไงคะน้องไกด์พูดมาสิ
อืม
เอาจริงๆ ตอนนี้ก็เพิ่งเปิดกล้องไปได้ไม่นานนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องแรกที่ไกด์มีโอกาสได้รับบทนำครั้งแรกนะครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามจริงๆ แล้วก็เป็นแนวละครที่ไกด์ชื่นชอบมากคือเป็นแนวผีครับ คือไกด์อะเป็นคนที่มีความฝันอยากเห็นการถ่ายทำเกี่ยวกับวงการผีมาตลอดจนวันหนึ่งแบบได้มีโอกาสมาถ่ายซึ่งไกด์รู้สึกว่าสนุกมากครับ character ผมคือห่างกับตัวผมมากคือโตกว่าผมประมาณสิบกว่าปีครับผมอายุยี่สิบสี่แต่ character ของผมจะต้องประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ ที่เป็นหนุ่มวิศวกรนะครับ คือแบบเป็นหัวหน้า เป็นเขาเรียกว่าเหมือนอะไรนะ หัวหน้าคนนายคนอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งแบบในชีวิตจริงเหมือนเรายังเด็กอยู่เลย เราจะต้องแบบคอยพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองแบบดูสุขุมดูนุ่มลึกอะไรอย่างเงี้ยครับ ไกรู้สึกว่าตอนแรกไกก็มีกดดันแล้วก็มีเกร็งนิดนึงนะครับ แต่พอถ่ายทำจริงๆไกรู้สึกว่าไกโชคดีด้วยที่ได้คู่นักแสดงแล้วก็ทีมงานนักแสดงที่ดีทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคู่ไกด์หรือว่าทีมนักแสดงทุกคนคือบอกเลยว่าน่ารักมากผู้กำกับก็ค่อนข้างที่จะใจดีแล้วก็เหมือนเขาค่อนข้างที่จะให้เราเล่นตามอิสระของเราเลยครับว่าเราอยากคิดแบบไหนไหนลองเล่นดูซิแล้วจนสุดท้ายมันทำให้เกิดความธรรมชาติมากขึ้นครับ ประมาณ สามจุดห้า เพราะผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่แบบขี้ตกใจครับ อย่างเวลาจะเดินขึ้นบ้านหรืออะไรอะผมจะเริ่มระแวงหลังแล้ว มีอะไรเดินตามหลังผมไหม หรือแบบเวลาได้ยินเสียงอะไรบนบ้านก็เริ่มแบบ เฮ้ย ใช่ไหม ใช่ไหม อะไรเงี้ย แต่ก็เหมือนด้วยความที่เรายังไม่เคยเจอ เราก็ยังมีแบบความคิดที่มันตีกันอยู่ครับว่าสรุปมีจริงหรือไม่มีจริง แต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่นะครับ แต่ถ้าไม่เจอก็น่าจะดีกว่า ไกด์ไม่มีครับ เพราะด้วย location ของเราคือเป็น location ที่เราเคยไปถ่ายละครเรื่องอื่นมาแล้ว แล้วเราก็พอรู้ครับว่าแบบเออมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะ มันก็จะมีแค่แบบทางกลับบ้านอะไรที่แบบมันมืดๆบ้าง แต่ไกด์ก็มีพระในรถละ คือตอนแรกรู้สึกกดดันมาก แต่เหมือนไกด์ก็พยายามบอกกับตัวเองครับว่าถ้าสมมุติเรากดดัน ไกด์กลัวที่จะทำพัง ไกด์ก็เลยพยายามแบบเปลี่ยน mindset ตัวเองว่าสุดท้ายบทนี้มันก็คือบทบทหนึ่งที่เรา กระโจนเข้าไปเล่น ดังนั้นเราก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแค่นั้นครับ เราไม่ต้องมาคิดเลยว่าเราจะได้บทนำไหม เราจะได้เป็นพระเอกไหมหรืออะไรต่างๆ เพราะสุดท้ายมาตัวละครมันก็คือตัวละครหนึ่ง มนุษย์ก็คือมนุษย์คนหนึ่ง ก่อนหน้านี้บอกเลยว่าเคยแค่ได้ยินครับ แต่ไม่รู้เลยว่าสุดท้ายมันคือประเพณีจังหวัดไหนกันแน่ ประเพณีเกี่ยวกับอะไรกันแน่ จนกระทั่งวันหนึ่งมีโอกาสได้ไปถ่ายที่เลยมาครับ ใช่ ซึ่งเป็นอำเภอด่านซ้าย ซึ่งเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าประเพณีผีตาโขนก็จัดขึ้นที่นั่นเลย เราก็มีโอกาสได้ไปเรียนรู้ว่าวิธีการทำหน้ากากเป็นยังไง หน้ากากมีกี่ประเภท หรือแบบคนด่านซ้ายเขาแบบมีวัฒนธรรมการใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ เริ่มซึมซับละซึมซับละตอนนี้ก็เพิ่งถ่ายมาได้ แปด คิว ถ้าอยู่ประมาณคิวที่ สามสิบ ผมว่าถามอะไรเกี่ยวกับผีตาโขนผมน่าจะตอบได้ทุกอย่าง คือตอนแรกอะไกกลัวมาก ไกรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราเอามาเล่นหรือเอามาใส่หน้ากากอะจะมีผีอะไรตามเรามาไหมแต่สุดท้ายก็เหมือนเราได้มารู้อีกมุมมองหนึ่งว่ามันคือความละเอียดอ่อนแล้วคือความพิถีพิถันครับที่ช่างแต่ละคนเขาก็จะมาค่อยๆประกอบค่อยๆตกแต่งตามประเพณี ซึ่งประเพณีก็จะมีแค่ปีละครั้ง แล้วผมก็เคยถามเขาเหมือนกันว่า ถ้าผมหยิบมาเล่นเนี่ยจะมีผีหรืออะไรตามผมมาไหมเขาบอกไม่มีมันก็เป็นแค่ประเพณีครับ
นี
คือห่มายถึงพกของนี่คือเครื่องรางของขลัง
เครื่องรางของขลังในเข้ากองเขาบอกว่าไม่เคยพกแต่ในรถน่ะมี
อ๋อ มี